วันนี้นะครับผมจะมาจัดงานวันเกิดของผมนะครับ ซึ่งวันเกิดในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เพราะว่าโตเกินกว่าจะจัดงานวันเกิดนะครับ แต่ตอนจัดงานวันเกิดก็ได้เงินพร้อมกับอั่งเปาจากครอบครัวตระกูลผมนะครับ แล้วผมก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่นึกว่ากีตาร์ซะอีกนะครับ แถมยังโดนเอาเค้กโปะหน้าอีกต่างหาก ดังนั้นก็ไปชมคลิปนี้กันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทนกอนะครับ สุดขี้อายนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ แล้วผมจะไปจัดงานวันเกิดของผมนะครับ คือจะบอกว่าวันเกิดในคลิปนี้ของผมเนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผมโตเกินกว่าจะจัดงานวันเกิดผมแล้วนะครับ เท่ากับว่าปีหน้าจะไม่จัดแล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรถึงผมจะไม่ได้จัดงานวันเกิดของผมอีกแล้วในปีหน้านะครับ แต่ว่าถ้าวันเกิดผมในปีหน้าเนี่ยก็คือครอบครัวมากินข้าวบ้านผมเพื่อฉลองวันเกิดของผมทั้งตระกูลนั่นแหละครับ
สีไฮนาเก้นค่ะ
你好。
酒这些，再换钱的有那个钱，你先买个
นี่นายเอ็ม ดูนี่อาฟงหัวสีน้ำเงิน
อ๋อรอ ผมก็ว่าหายไปไหนนานอยู่กับพี่เนียนนี่เอง
哎，我的，你好，你好。สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้ผัว เดี๋ยวสวัสดีครับ เออ ไป ฮะ生日快乐！好，越长越帅。
祝天天生日快乐！
好，谢谢。
学业进步，越来越帅。
越长越帅。
谢谢谢谢。
快点找到一个女朋友。
<laughs> 这一招又来。
这一招又来了，你这一招又来了。
来，祝天天生日快乐，让你越长越帅。
好。
学业进步。好，学业进步考第一名。天天来生日快乐。
啊。
越长越帅。
对。
啊，听爸爸妈妈的话。
啊。
越来越乖。
呵呵。
啊。
你进来坐，要不然等下进来坐。对对，等下在坐点的时候，你背上现在咱们呢？
你爸爸说不走跟他要。
你要说什么？
啊，给婷婷去淘宝上面买玩具了。
我
你要在淘宝上买什么玩具？你跟我讲一下，我帮你买。
<laughs>
来来来，照相一下。
这是 video。
对，你这个头发等一下不能够褪色的话，他们老师会骂的。
他洗得掉，这个是
洗得掉就好了。
如果是染，
星期他就要读书了。
这是蜡而已。
别这个手拍的嘛，你说拍 video。
是。
他那天生了一天病，没去医院，没去学校。
玲玲是什么？
还有账，还有账。
家里待了一天。
干杯吗？
第二天早上睡醒了又肚子痛。
你说谁呀？
乐乐。
嗯。
哦。Happy birthday。
Happy birthday。
早上就什么也没有吃。后来我问他，我放学问他好，他说好了。他说老师给他肚子上擦点药就好了。
雪花飘飘，北风萧萧。哎，我这样。
你不用拍了，
没关系啦。我害羞。
来，小孩子来站着，来。
嗯。
来，来站到这里。来来来。เอายังพร้อมยังเนี่ย
ครับผม
看前面吧，看前面，
啊
在照那里啊。
啊啊！
对，人家帮你拍下来。
没关系啊。
这放屁啊！没关系。
ไม่เป็นไรใกล้ได้แล้วลูก <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกด้านหนึ่งจะแกะง่ายกว่า ก็พอๆกัน
เฮ้ย 去哪里？ช็อกโกแลต
สกุชี่
东西啊？哦，
ลองแกะสิ
这是捏捏，这是玩具，
玩捏捏的啦，是不是？
哦，这是玩具。
ชอบ เขาชอบ
它是玩具还是捏捏的东西啊？
哦，真的一样的。
ชอบไหม
啊，一个、一二三四，还有
แต่ละตัวกลิ่นมันจะไม่เหมือนกัน กลิ่นกับความสัมผัส
整个是味道不一样，
味道不一样。
五个，没有了。
没有啊。
มันก็น่าสนใจนะ อ๋อ
ไม่สวยไม่สวย
สกอตเทปก่อน ไงครับ
นุ่มไหม
先生看
拿了一副手套。
มันนุ่มอยู่นะ
ชอบไหม
没有了，你要买好一点的啦。
ก็ได้นะครับผม
โอเคโอเคโอเค
สองสาม ยังเอาได้ไหม ทุกคนผมขอล้างหน้าก่อนนะ ดูอีก เดี๋ยวผมล้างหน้าก่อนผมล้างหน้าก่อน โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
来，我吃饱了，吃多了，吃多了，吃多了，有了有了。
还1000多就会烂。
เชิญ
ล้างได้
ล้างออกได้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 ทำไหม
ไม่กล้าทำหรอก
ทำไหม
ไม่ทำ
โอเคโอเคมีอะไรมีอะไรฮะไม่กล้าทำเหรอ
ฮะ
ไม่กล้าทำเหรอ
อยากไม่เข้าใจให้ทำอย่างนี้
อ๋อ
ทำเรา
โอ๊ยเฮ้ยอ่ะฟงอันนี้ยังเหลืออยู่ที่มือนี่ป้ายไปป้ายไปป้ายแม่งเลย <laughs> พออันนั้นไม่ได้แกล้งเรา
เอ้าแต่เลิกเป็นคนซื้อเลยนะ
เขาบอกให้ซื้อเขาใช้ตังค์เลิกแล้วบอกว่าไม่ต้องทำ
แกทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวทางผมเองก็ต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าร้านนี้เขาปิด3 ทุ่มนะครับ
Tien Tien生日快乐，20岁生日快乐。
对，谢谢。那今天你感觉咋样？
感觉很幸福。
啊，对。
面宽舒。
对。
年年有今日，岁岁有今朝。
对。
以后长大发大财，赚钱了发财了，不要忘记我啊，给一点钱给我，零用钱给我用啊。
但是你别忘记，这是最后我的生日。
对对，是的，是的。
但是这是最后也没关系，因为
没关系，
因为我可以去我外婆家吃饭，吃饭庆祝。
嗯，庆祝。
对。
以后自己赚钱，以后带女朋友来一起吃饭了啊。
等有女人来追我一下。
啊，一定有的，一定有女孩子来追你的。
好好好。ขอบคุณครับทุกคนยังไงก็ขอให้สนุกแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ